นิยายรักโรแมนติก กดไลค์ กดติดตามไว้ เป็นกำลังใจให้แอดมินวาด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากพวกเรา อย่าลืมว่าเรามีนัดกันตอน 1 ทุ่มตรงนะคะ ตอนที่ 5 ความรู้สึกที่แตกสลาย เอื้อ ริสาก้มตัวเหนืออ่างล้างหน้า อาการคลื่นไส้อีกระลอกถาโถม เธอสำรอกทุกอย่างออกมา จนกระทั่งไม่เหลืออะไรในกระเพาะ ความเปรี้ยวในลำคอกัดลิ้นจนรู้สึกปวดแสบ เธอบ้วนปากและล้างหน้าอย่างอ่อนแรง ความอ่อนล้ามาพร้อมกับอาการแพ้ท้องอย่างรุนแรงมาก นั่นทำให้เธอแทบจะยืนไม่อยู่ เงาใต้ตาดำอย่างชัดเจน ใบหน้าในกระจกเหมือนกับคนแปลกหน้า ความสวยสดแบบวันวานหายไปหมด เอื้อ เฮ้ย ลูกจ๋า ไม่ปราณีแม่เลยนะคะ เธอกระซิบบอกกับตัวเอง มือเรียวลูบท้องที่เริ่มมีรอยนูนเล็กๆ ริสาเดินกลับไปที่เตียง ทรุดตัวลงอย่างเหนื่อยอ่อน เธอหยิบสมาร์ทโฟนขึ้นมา ดูภาพอัลตราซาวด์ที่เพิ่งได้มาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เป็นภาพเบลอๆของเจ้าเด็กน้อยที่กำลังเติบโตในท้อง คนที่เธอทั้งรักทั้งหวง ก่อนที่จะได้เห็นหน้ากันอีกหลายเดือน แม่จะดูแลหนูเองนะ เธอกระซิบ นิ้วเรียวลูบภาพอย่างทนุถนอม แล้วเสียงกริ่งโทรศัพท์ก็ดังขึ้น เป็นสายจากมารดา ริสารับสายอย่างลังเลเล็กน้อย สวัสดีค่ะแม่ เธอพยายามทำเสียงให้ปกติที่สุด ล่าสุดที่ริสาไปหาแม่คือเดือนก่อน เธอไม่กล้าบอกความจริงว่าตัวเองตั้งท้อง และลูกสาวคนนี้กำลังทำเรื่องงามหน้า ด้วยการท้องไม่มีพ่อ ริสา มีอะไรหรือเปล่า น้ำเสียงไม่ค่อยดีเลยนะลูก นางสมใจถามด้วยความเป็นห่วง แค่พักผ่อนน้อยไปหน่อยนะคะ เธอตอบ เธอยังไม่พร้อมจะบอกความจริงกับแม่ แม่เป็นห่วงลูกนะ ทำไมไม่กลับมาอยู่บ้านสักพักล่ะ พ่อก็คิดถึง นางกับสามีรู้ว่าต้องมีอะไรแน่ๆ ไม่เช่นนั้นลูกสาวไม่เล่นหายตัวไปแบบนี้หรอก ดังนั้นในทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์จึงให้น้องสาวคนเล็กไปแอบมองริสาว่าอยู่ที่บ้านยังดีอยู่หรือเปล่า เพราะนางเป็นห่วง หากแต่เมื่อลูกไม่อยากเล่า นางจึงไม่อยากจะรบกวนมากนัก ยังมีธุระต้องจัดการนะคะ แม่ไม่ต้องห่วงนะ ฝากดูแลพ่อด้วย แล้วก็สารักทุกคนเลยนะคะ ริสากลั้นน้ำตา เธอไม่อยากให้ครอบครัวรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เขาวางสาย เธอลุกขึ้นด้วยความยากลำบาก พยายามฝืนกินอาหารเล็กน้อย แต่แทบทุกอย่างที่เข้าปากนั้น มันกลับทำให้เธอรู้สึกคลื่นไส้ และแล้ววันตรวจครรภ์ก็เวียนมาอีกรอบ ริสาสวมชุดหลวมๆปกปิดท้องที่เริ่มนูนป่อง แว่นกันแดดขนาดใหญ่ซ้อนดวงตาที่บวมช้ำจากการนอนไม่หลับ เธอแพ้ท้องหนักมากแพ้จนร่างกายย่ำแย่ อาจเป็นเพราะสภาพจิตใจด้วยกระมัง ริสาเดินทางไปหาหมอตามที่นัด อยู่ที่โรงพยาบาลเอกชนชื่อดัง คุณหมอตรวจร่างกายเธออย่างละเอียด จากนั้นก็ส่ายหน้าด้วยความเป็นห่วง จะมีใครพอดูแลคุณไหมครับ หมอถามด้วยความเป็นห่วงมาก ด้วยว่าคุณแม่ท้องอ่อนๆ สุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก ไม่มีค่ะ ดิฉันอยู่คนเดียวค่ะคุณหมอ ริสากัดริมฝีปากแล้วส่ายหน้า คุณต้องดูแลตัวเองมากกว่านี้นะครับ ผมจะให้วิตามินและยาบำรุงเพิ่ม แต่ที่สำคัญก็คือ คุณต้องทานอาหารให้ได้ ถ้าอาการแพ้ท้องยังรุนแรงอยู่ เราอาจต้องพิจารณาให้การรักษาที่เข้มข้นกว่านี้อีก ริสาพยักหน้ารับ ก่อนที่จะออกจากห้องตรวจไป เธอจ่ายค่ารักษา เดินออกจากโรงพยาบาลด้วยความรู้สึกหนักอึ้ง เธอเห็นห้างสรรพสินค้าใกล้ๆกับโรงพยาบาล บนป้ายมีอาหารน่ากินหลายอย่าง พอหมอบอกว่า เธอเป็นคุณแม่ที่ขาดสารอาหาร ดังนั้นริสาจึงคิดว่า นี่ไม่ได้แล้ว เธอคนนี้ต้องทำอะไรสักอย่าง ริสาเลือกร้านอาหาร เลือกโต๊ะมุมที่มีความเป็นส่วนตัวและเงียบสงบ ว่าที่คุณแม่สั่งอาหารเบาๆ ซึ่งคาดว่าท้องน่าจะรับได้ ในขณะที่รออาหารนั้น เธอหยิบแท็บเล็ตออกมา ดูว่าโลกเขาไปถึงไหนตอนไหนแล้ว อาการแพ้ท้องทำให้เธอมึนหัว จึงไม่ค่อยได้ติดตามข่าวสารสักเท่าไหร่ พลันนั้น เสียงประตูร้านเปิดก็ดังมาจากทางด้านหลัง เสียงทักทายของพนักงานดึงความสนใจของเธอ ริสาเหลือบไปมองที่ประตูทางเข้า และแล้วหัวใจก็แทบจะหยุดเต้น เป็นภากร ผู้ชายที่เธอพยายามลืม เขากำลังเดินเข้ามาในร้านด้วยท่วงท่าที่มีความสุข ใบหน้าคมเข้มยังคงหล่อเหลา หากแต่ไร้ร่องรอยความเหนื่อยล้า หรือไม่มีความทุกข์ใดๆเฉกเช่นเธอหรอก ข้างกายเขาคือผู้หญิงในชุดกระโปรงแบรนด์เนมสีแดงเพลิง ผมยาวสลวยถูกปล่อยเป็นลอน รับกับกรอบหน้าสลวย ใบหน้าหมดจด ประดับด้วยรอยยิ้มมาดมั่น ริสาไม่ได้รู้จักกับอีกฝ่ายหรอก หากแต่พอเดาได้ว่า ภากรกับอีกฝ่าย น่าจะเป็นคนรักกันนั่นแหละ ความขมขื่นแล่นขึ้นมาตีกลางหน้าอกของคนท้อง ทำไมนะ กรุงเทพก็กว้าง กว้างซะยิ่งกว่ากว้างซะอีก ทำไมเธอถึงได้มาเจอกับเขาก็ไม่รู้ คนทั้งคู่ถูกนำไปที่โต๊ะห่างจากเธอไม่ถึง3โต๊ะ ริสารีบก้มหน้า หยิบแว่นตากันแดดขึ้นมาสวม มือสั่นระริก พยายามหยิบยกแก้วน้ำขึ้นมาจิบ หัวใจเต้นรัวจนแทบทะลุออกมานอกอก เธอกลัวภากรจะเห็น กลัวเขาจะสมเพชเวทนาตัวเอง ขอบคุณที่มาด้วยกันนะคะพี่กรณ์ เสียงหวานใสของพิชยาภาดังมาถึงหู ภากรมาช่วยเลือกของขวัญวันเกิดให้ญาติผู้ใหญ่ แม่นัดให้แล้วนี่ครับ ภากรตอบด้วยน้ำเสียงที่ฟังดูอ่อนโยน แม่เหมือนจะจับคู่ให้เขากับพิชยาภา ริสาเงี่ยหูฟังโดยไม่ตั้งใจนะ บทสนทนายังคงดำเนินต่อไป พี่กรณ์ไม่ต้องเกรงใจคุณป้าขนาดนั้นก็ได้นะคะ ถ้าไม่สะดวกจริงๆ ภาก็เข้าใจค่ะ เสียงของพิชยาภาแฝงความสนิทสนม ครับ ภากรตอบรับเพียงเท่านั้น พี่กรณ์เป็นลูกชายที่ดีจังเลยนะคะ แล้วพี่กรณ์คิดยังไงกับการที่คุณป้ากับคุณแม่พยายามจับคู่เราสองคนล่ะคะ พิชยาภาอยากรู้เหลือเกินว่าภากรคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ เพราะสำหรับเธอคิดไปไกลแล้ว การได้ควงกับภากรทำให้มีแสงสว่างมาที่ตัวเธอด้วย ใครเขาก็รู้กันว่าบ้านของภากรร่ำรวยมากแค่ไหน คำถามจากปากหญิงสาวสวย นั้นทำให้ริสาถึงกับชะงัก มือที่กำลังตักโจ๊กที่พนักงานเอามาเสิร์ฟถึงกับหยุดค้างเติ่งกลางอากาศ เธอคอยฟังคำตอบจากภากรอย่างใจจดจ่อ ริสาบอกตัวเองว่าเธอไม่สนใจเรื่องของเขา หากแต่ทำไมกันนะ หูของเธอกลับเฝ้าเอาแต่รอคำตอบจากปากเขา น้องภาก็น่ารักดีนะครับ แต่ตอนนี้พี่ยังไม่พร้อมจะผูกมัดกับใคร โอเคค่ะ ภาเข้าใจ พิชยาภาตอบกลับอย่างสุภาพ แต่ความผิดหวังแฝงในน้ำเสียง เธออยากให้เขาขอเธอเป็นแฟนเลยด้วยซ้ำ คุณป้าจัดงานเลี้ยงที่บ้านวันเสาร์เนี้ย พี่กรณ์ว่างใช่ไหมคะ พิชยาภาเปลี่ยนเรื่อง น้ำเสียงคุยกลับมาร่าเริงอีกครั้ง ป้ากับแม่นัดกันแล้วนี่ครับ พี่ก็คงต้องไปนั่นแหละ ภากรตอบด้วยรอยยิ้มเหนื่อยๆ พนักงานนำอาหารมาเสิร์ฟ ภากรมองจานอาหารตรงหน้า สายตาของเขาว่างเปล่า ก่อนจะเหลือบมองนาฬิกาข้อมือเรือนหรู พอดีช่วงบ่ายพี่มีธุระนะ เราสองคนรีบหน่อยได้ไหม ได้สิคะ พิชยาภาตอบอย่างว่าง่าย เธอต้องทำตัวให้มันน่ารัก ภากรจะได้รักเธอมากๆยังไงล่ะ ทั้งสองรับประทานอาหารจนอิ่มน้ำ ภากรเรียกพนักงานมาคิดเงิน ขณะที่รอนั้น เขาหันไปมองรอบๆร้าน สายตาของเขากวาดผ่านริสา โดยไม่มีทีท่าว่าจะจดจำเธอได้ ริสาก้มหน้าต่ำ ซ่อนใบหน้าไว้หลังแว่นกันแดดขนาดใหญ่ หัวใจเต้นระรัวด้วยความหวาดกลัว ริสากลัวว่าภากรจะจดจำเธอได้ แต่แล้วสายตาของภากรก็เหลือบไปเห็นอะไรบางอย่าง เขามองไปที่กระเป๋าถือของริสา มันวางอยู่บนพนักเก้าอี้ มันเป็นกระเป๋าใบเก่าที่เขาเคยซื้อให้กับริสา เมื่องานวันเกิดปีที่แล้ว ใบหน้าของภากรค้างแข็ง ดวงตาเบิกกว้างเล็กน้อย ก่อนจะค่อยๆเลื่อนสายตาขึ้นไปมอง ใบหน้าที่ซ่อนอยู่หลังแว่นกันแดดสีดำอันนั้น ริสารู้สึกว่าเขากำลังจ้องมองเธออยู่ และเธอแน่ใจแล้ว ภากรเห็นเธอเข้าแล้วล่ะ คล้ายเวลาจะหยุดนิ่ง เหมือนโลกทั้งใบเหลือเพียงเธอกับเขา เราจ้องมองกันผ่านม่านแห่งความเจ็บปวดและความลับ ริมฝีปากของเขาขยับเล็กน้อย ภากรคล้ายจะพูดอะไรบางอย่าง แต่แล้วพนักงานก็กลับมาพร้อมกับใบเสร็จ พี่กรณ์คะ เราไปกันเถอะค่ะ พิชยาภาเอ่ยขึ้น ดึงความสนใจของชายหนุ่มกลับมา ริสา เขาพึมพำ สายตาจับจ้องไปที่ร่างบางของริสา คะ พี่กรณ์พูดอะไรกับพาหรือเปล่าคะ ไปกันเถอะครับ เขากลับมาตั้งสติได้แล้ว ภากรหันมายิ้มให้กับพิชยาภา เขารู้แล้ว อีกฝ่ายเป็นริสาแน่ๆ คนทั้งสองลุกขึ้นแล้วเดินออกจากร้าน ริสาสังเกตเห็นว่า ภากรหันมามองเธอก่อนจะเดินออกไป ภายในหัวใจเธอวูบไหว กระเพาะปั่นป่วน ความคลื่นไส้พุ่งขึ้นมาอีกแล้ว ริสารีบลุกขึ้นแล้ววิ่งเข้าห้องน้ำ ด้วยความรู้สึกที่ปั่นป่วนไปทั้งร่างกายและจิตใจ ในห้องน้ำนั้น เธออาเจียนออกมาจนหมดแรง เหงื่อเย็นผุดซึมตามหน้าผาก ขมับ แผ่นหลัง น้ำตาไหลพราก จนแว่นกันแดดเลื่อนหลุด เธอสวนเซไปพิงผนังห้อง ริสาพยายามหายใจเข้าออกลึกๆ ริสาหวังจะให้อาการวิงเวียนบรรเทาลงบ้าง เธอล้างหน้า ดื่มน้ำเล็กน้อย บรรเทาอาการแสบร้อนในลำคอ เธอมองภาพสะท้อนของตัวเองในกระจกห้องน้ำ ผู้หญิงที่มองมานั้น ช่างน่าสงสารซะเหลือเกิน อีกฝ่ายซูบซีด ใบหน้าโทรมแทบจะดูไม่ได้ ริสาสูดหายใจเข้าลึกๆ แล้วตัดสินใจเดินออกจากห้องน้ำ ทว่าเธอกลับพบใครคนหนึ่งเข้า ขนในกายของหญิงสาวถึงกับลุกชัน สันหลังเย็นวาบ ร่างสูงของภากรยืนอยู่ตรงนั้น เขากำลังมองมาที่เธอ สาดแววตาร้ายกาจ คล้ายกับสมเพศเวทนากันอยู่ เป็นยังไงบ้างล่ะ ริสาดูไม่ได้แม้แต่น้อย นั่นทำให้เขาถึงกับกล่าวคำเหยียดหยาม พลันนั้นความเจ็บแล่นราวเข้ามาสู่หัวใจหญิงสาว เขากำลังหัวเราะหยามหยันชะตาชีวิตของเธองั้นหรอ กระนั้นริสาก็ไร้เรี่ยวแรงจะโต้ตอบ เธอเดินผ่านเขาไปอย่างไม่คิดจะสนใจหรอก แต่แล้วร่างกายเธอกลับชะงัก เพราะมือใหญ่ของภากรคว้ากันเอาไว้ จะเดินหนีกันแบบนี้น่ะเหรอ ริสาถึงกับควบคุมลมหายใจของตัวเอง พยายามบังคับไม่ให้เส้นเสียงสั่นไหว เธอไม่อยากให้เขารู้ว่าเธอเป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้อย่างยับเยิน ขอโทษนะคะ ฉันรู้จักคุณไหมคะ พลังงานทั้งหมดที่มีนั้น เธอนำออกมาสร้างภาพว่า เธอเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งมาก แม้ความจริงนั้น มันจะสวนทางกันอย่างโหดร้ายก็ตามเธอ มันจะมากเกินไปแล้วนะริสา ภากรกดเสียงเข้ม มือบีบอีกฝ่ายแน่นขึ้น จำไม่ได้หรอ ว่าเธอเคยนอนให้ฉันเอาจนคอแห้ง ชายหนุ่มเจ็บใจที่เธอเหมือนไม่อะไรใยดีในตัวเขา ก็ตอนนั้นริสายังเหมือนสารภาพว่ารักเขาอยู่นี่ทว่าตอนนี้เธอกลับทำเหมือนตัวเองกำลังจะเดินหน้าใหม่ ขอโทษด้วยนะคะ คุณคงจำคนผิดแล้วล่ะค่ะ ริสาเงยหน้าขึ้นไปมองร่างสูง โชคดีเหลือเกิน วันนี้เธอสวมแว่นตากันแดด ไม่เช่นนั้น เขาคงเห็นความพ่ายแพ้ย่อยยับ แล้วรู้สึกสะใจอยู่เป็นแน่ มันจะมากเกินไปแล้วนะ มือที่จับไหล่ของริสานั้น กระชากอีกฝ่ายเข้ามาหากัน ใบหน้าหล่อเหลาเปลี่ยนเป็นดุดันขึ้นมาในทันที เธอมันก็แค่ผู้หญิงที่เอาตัวเข้าแลกเงิน อย่าได้บังอาจคิดว่าตัวเองสูงส่ง แล้วก็ควรจะจำผัวตัวเองให้ได้นะ เขาเขย่าร่างบางด้วยความโกรธ โกรธที่เธอทำทีเย็นชากับเขา แล้วใครกันล่ะ ที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันต้องจบ ไม่ใช่เธอหรอ ที่อยากได้อยากมี จนกระทั่งต้องปล่อยให้ตัวเองตั้งท้อง สันดานผู้หญิงเลี้ยงไม่เชื่อง เขาด่าเธอต่อ ริสาถึงกับสั่นระริก รู้สึกแสบร้อนกระบอกตาขึ้นมาในทันที เธอพูดอะไรไม่ได้ในตอนนี้ ไม่เช่นนั้น เขาจะรู้ว่าคำพูดของเขาสั่นสะเทือนความโกรธแค้น รวมไปถึงความเสียใจในอกเธอมากแค่ไหน เป็นไง ถึงกับเถียงไม่ออกเลยงั้นเหรอ ภากรสะใจเป็นอย่างยิ่ง แต่ก่อนจะได้พูดอะไรไปมากกว่านั้น เสียงร้องของใครบางคนก็ทำให้ เขาต้องปล่อยมือออกจากริสา พี่กรณ์คะ พิชยาภาเดินมาตามอีกฝ่าย เพราะภากรบอกว่าจะมาเข้าห้องน้ำ หากแต่เมื่อมาถึงก็เห็นว่า ภากรกำลังคุยกับผู้หญิงอีกคนอยู่ ท่าทางคล้ายสนิทสนมกันมาก หรือว่าผู้หญิงคนนี้คือผู้หญิงของภากร แน่ล่ะ พิชยาภารู้ดีว่า ผู้ชายอย่างเขา แม้ไม่มีแฟน ก็ต้องเลี้ยงผู้หญิงเอาไว้ข้างกายเสมอ ฟากภากร เขารีบปล่อยมือจากริสาในทันที ถือว่าริสาโชคดีก็แล้วกัน เขารีบปรับสีหน้าให้เป็นปกติ หันกลับมาหาพิชยาภา จากนั้นก็ฉีกยิ้มอ่อนโยนให้ รู้จักกันเหรอคะพี่กรณ์ ครับ อดีตเด็กเลี้ยงพี่เองนะ ภากรกล่าวโดยไม่คิดจะปิดบังอะไรแม้แต่น้อย ขอตัวก่อนนะคะ ริสาสุดแสนจะอับอายเหลือเกิน จะไปไหนล่ะ มาอยู่คุยกันก่อนสิ ภากรรั้งเธอเอาไว้ มีอะไรอีกเหรอคะ ตอนนี้ม่านน้ำตาพังลงแล้วริสาไม่แน่ใจว่าน้ำตาเม็ดแรกได้ไหลลงไปพ้นแว่นกันแดดของตัวเองแล้วหรือยัง ฉันก็แค่อยากจะแนะนำให้รู้จักกับเพื่อนใหม่ของฉันนะ ชายหนุ่มเน้นคำว่าเพื่อน มือที่ว่างดึงเอาพิชยาภาเข้ามาใกล้ นี่คุณพิชยาภาเพิ่งจบมาจากเมืองนอก ฉันกับที่บ้านของภารู้จักกัน เธอคิดว่ายังไงล่ะสา น้องภาทั้งสวย ทั้งรวย มีชาติตระกูลเลยนะ ถ้าสมมุติว่าฉันต้องแต่งงานในสักวัน ฉันว่าผู้หญิงแบบนี้นี่แหละ สมควรจะมาเป็นแม่ของลูกฉัน ไม่ใช่ผู้หญิงแบบเธอ แล้วลูกฉันนะต้องเกิดกับผู้หญิงที่ดี ถ้าเกิดกับคนกะโหลกกะลาแบบเธอ ฉันไม่นับเป็นลูกหรอก ขอตัวก่อนนะคะ ไม่มีคำใดกล่าวออกมาได้เลยแม้แต่คำเดียว ฝ่ายนั้นคล้ายเอามีดมาแล่เนื้อปาดหัวใจเธอให้เจ็บ ริสาไม่สามารถยืนอยู่ตรงนี้ได้อีกต่อไปแล้ว น้ำคำของภากรนั้นช่างแสนจะน่าชังซะเหลือเกิน เขากำลังจะบอกว่าลูกของเขากับเธอคนนี้เป็นเด็กที่เขาชังใช่หรือไม่ คนเป็นแม่สะทกสะท้อนความรวดร้าวถึงกลางอก ใจนี้ทั้งเจ็บและเกลียดชังเขาแทนลูกของตัวเองไปด้วยซ้ำ มันจะมากไปแล้วนะภากร ด่าว่าเธอให้เจ็บปวด มันก็ยังพอจะรับได้ แต่เล่นมาด่าลูกเธอแบบนี้ เห็นที ต่อไปเราได้เห็นดีกันแน่ พอกันทีนะภากร
นิยายรักโรแมนติก กดไลค์ กดติดตามไว้ เป็นกำลังใจให้แอดมินวาด้วยนะคะ
อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากพวกเรา อย่าลืมว่าเรามีนัดกันตอน 1 ทุ่มตรงนะคะ